นายสุภมิตรกิจจาพิพัฒน์เลขาธิการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่และประธานจัดการโครงการช้างรอดพวกเราช่วยพร้อมกับอาจารย์พิชัยนิรันดร์ศิลปินแห่งชาติและคณะผู้บริหารสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เดินทางนำภาพศิลป์การกุศลยายบุญมาดูหลานเล่นน้ำจากการประมูลกิจกรรมการกุศล Art for Elephant ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมาเพื่อส่งมอบให้กับนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกอบจ.เชียงใหม่ที่บริเวณห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นนายกอบจ.เชียงใหม่ได้มอบภาพที่ได้จากการประมูลมอบผ่านทางนายทัชพลอภิรติใหม่ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นทรัพย์สินของทางอบจ.เชียงใหม่ต่อไป ทั้งนี้สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดโครงการช้างรอดพวกเราช่วยเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือช้างในปางช้างต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งกำลังประสบปัญหาขาดแคลนรายได้จากนักท่องเที่ยวเนื่องจากภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า และมอบเงินสนับสนุนการทำงานขององค์กรที่ทำงานเพื่อช้างไทย และได้จัดให้มีการประมูลภาพวาดของศิลปินช้างน้อยที่ร่วมรังสรรค์ผลงานชิ้นเอกร่วมกับศิลปินระดับชาติเป็นภาพวาดขนาดใหญ่ขนาด หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรคูณสอง เมตรซึ่งได้มีผู้ใจบุญร่วมกันประมูลทั้งสามภาพ คือภาพแรกเป็นผลงานของอาจารย์พรชัยใจมาศิลปินรางวัลศิลปาธรร่วมกับพลายธันวาจากปางช้างแม่แตงในราคาประมูล หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทโดยเสียตันอิชิตัน ภาพที่สองเป็นผลงานของอาจารย์พิชัยนิรันดร์ศิลปินแห่งชาติร่วมกับพังสุดาจากปางช้างแม่แตงในราคาประมูล เก้าแสนเก้าหมื่น บาทโดยนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่สำหรับภาพที่สามเป็นผลงานของอาจารย์ประสงค์ลือเมืองศิลปินล้านนาร่วมกับพังสุรีจากปางช้างแม่แตงในราคาประมูลหนึ่งล้านบาทโดยเสียตันอิชิตัน รวมยอดเงินจากการประมูลภาพใหญ่ทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงิน สามล้านเก้าหมื่น บาทโดยยอดเงินจากการประมูลภาพเป็นเงินส่วนที่ทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่จะนำไปบริหารจัดการเพื่อส่งมอบให้กับปางช้างต่างๆเพื่อนำไปซื้ออาหารมาเลี้ยงช้างต่อไป ส่งวุฒิทับทองรายงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตากจัดการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาจังหวัดตากครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงเรียนพบพระวิทยาคมโดยมีนายวิเศษเย็นฉ่ำผู้อำนวยการโรงเรียนพบพระวิทยาคมพร้อมกับคณะครูและคณะกรรมการสภานักเรียนให้การต้อนรับ โดยมีการแสดงต้อนรับโดยนักเรียนจากชุมนุมนาฏศิลป์ในชุดการแสดงฟ้อนไทยพวนสำหรับการประชุมในครั้งนี้มีนายภูธนพัฒน์พุ่มไม้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตากเป็นประธานในการประชุมโดยในการประชุมได้สร้างความรู้ความเข้าใจในภารกิจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อการขับเคลื่อนการบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ตั้งใหม่ดำเนินงานได้ตรงตามวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุดของทางราชการโดยการประชุมในครั้งนี้มีผู้บริหารสถานศึกษาเข้าร่วมประชุมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบห้า คนจาก ยี่สิบ โรงเรียนในสังกัด ชวลิตวิกุลชัยกิจรายงาน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้านตำบลเขาพระจังหวัดนครนายก จัดพิธีส่งมอบฝายชะลอน้ำตามโครงการสืบสานรักษาต่อยอดปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสร้างฝายชะลอน้ำเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่บ้านวังรีหมู่ที่สิบสองตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกโดยมีนายพงษ์สวัสดิ์ธีระวัฒนากุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระเป็นประธานในพิธีมีนายธีรพงษ์ตาดเล็กผู้จัดการธกส.สาขานครนายกกล่าวรายงาน ภายในงานมีหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารและพนักงานธกส.ผู้นำชุมชนเครือข่ายครูฝายมีชีวิตและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ตำบลเขาพระเข้าร่วมในพิธีเปิดงาน ทั้งนี้ตามที่ธกส.ซึ่งเป็นธนาคารของรัฐบาลร่วมกับกระทรวงการคลังได้รับความเห็นชอบจากสำนักนายกรัฐมนตรีโดยเล็งเห็นความสำคัญในการป้องกันและบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติโดยเฉพาะภัยแล้งและอุทกภัยรวมทั้งเป็นการกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคเป็นแหล่งน้ำสำหรับการทำเกษตรสร้างรายได้กับเกษตรกรและชุมชน จะมีการจัดสรรงบประมาณสนับสนุนงานด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อการดำเนินการสืบสานรักษาต่อยอดปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสร้างฝายชะลอน้ำจำนวนทั้งสิ้นหกสิบแปดฝาย เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ เนรมิตมงคลกิติการรัชนนท์ใหม่รายงาน นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายไพฑูรย์โกเมนเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชลบุรีนายณัฐธนสาธรจีนพงศ์รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรีตัวแทนหน่วยงานราชการและภาคเกษตรกรเข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานของกลุ่มบริษัทไทยอีสเทิร์นกรุ๊ปโฮลดิ้งอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นผู้ประกอบการแปรรูปสินค้าเกษตรเชิงนิเวศแบบครบวงจรซึ่งใช้พลังงานสะอาดในกระบวนการผลิตอาศัยหลักการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันมุ่งเน้นการดำเนินธุรกิจแบบยั่งยืนและพัฒนาองค์กรให้เติบโตไปพร้อมกับชุมชนพร้อมทั้งการรักษาสภาพแวดล้อมที่ดีอย่างสมดุลซึ่งมีการดำเนินงานในห้าธุรกิจคือกลุ่มยางพาราปาล์มน้ำมันพลังงานทดแทนธุรกิจเมกะวัตต์และรับกำจัดกากอินทรีย์เหลือใช้รวมทั้งธุรกิจร่วมทุนโดยพร้อมสนับสนุนโครงการหนึ่งกลุ่มจังหวัดหนึ่งนิคมอุตสาหกรรมเกษตรอาหารและโครงการเกษตรแม่นยำสองล้านไร่ซึ่งได้เริ่มดำเนินการไปแล้ว ทางด้านนายอลงกรณ์พลบุตรกล่าวว่าการบริหารจัดการของเหลือหรือ Zero Waste การลงทุนด้านนวัตกรรมผ่าน Innovation Catalog ซึ่งเป็นการต่อยอดและเชื่อมโยงการดำเนินงานตามนโยบายเกษตรแม่นยำเกษตรอัจฉริยะสู่ธุรกิจอุตสาหกรรมสองล้านไร่ตามที่สภาอุตสาหกรรมและสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเสนอ โดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมและการบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตรและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลเพื่อแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรแบบยั่งยืนเน้นเพิ่มศักยภาพด้านการแปรรูปผลิตทดแทนการนำเข้าตลอดจนการประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคการเกษตร สำหรับจังหวัดชลบุรีมีผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดเป็นอันดับสามของประเทศมีมูลค่าภาคการเกษตรกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท โดยมีผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญได้แก่ยางพารา มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน ปาล์มน้ำมัน ข้าวนาปีและสับปะรดโรงงาน ซึ่งมีพื้นที่ปลูกรวมกันกว่า หกจุดแปดเก้า แสนไร่ ผลผลิตภายในจังหวัดรวมกว่า สองจุดสอง ล้านตันต่อปี ธีรวัฒน์อินทิพันธ์ รายงาน ตำรวจน้ำสตูลและตชดสี่สามหก สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล สมาคมไมรียะเพื่อการพัฒนา และมูลนิธิสหกรณ์อินนูอาว ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสา โดยนำข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งน้ำดื่มไปบริจาคให้แก่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บนพื้นที่เกาะยาวหมู่ที่หนึ่งตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ซึ่งได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง โดยได้นำน้ำดื่มไปแจกให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำจำนวนทั้งสิ้น แปดพันสี่ร้อย ขวดทั้งนี้เพื่อประการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ จากสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดสตูลมีความแห้งแล้งและมีอากาศร้อน ฝนทิ้งช่วงติดต่อกันเป็นเวลานาน ทำให้ประชาชนเริ่มขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค เนื่องจากแหล่งน้ำดิบจากบ่อบาดาลประจำหมู่บ้านมีปริมาณลดลง และทำให้บ้านเรือนขาดแคลนน้ำและน้ำบาดาลไม่เพียงพอต่อการผลิต ทำให้ประชาชนต้องอาศัยซื้อน้ำมาใช้แทน ซึ่งถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเพิ่มมากกว่าปกติทั้งนี้ปัญหาภัยแล้งได้คุกคามเป็นบริเวณกว้าง เนื่องจากปริมาณน้ำฝนในปีที่ผ่านมานั้นตกน้อยกว่าค่าปกติ ประกอบกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวัน จึงนำน้ำดื่มมามอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน นิตยาแสงมณี รายงาน